ตัวใดเนี่ยล่ะเจวันจันทร์หกหก
หกหกครับ
มีหกหกครับกับเก้าเก้า
ค่ะ
หนึ่งเก้า
กับหนึ่งเก้า
สิบสองค่ะ สิบสองจ้า
สิบสองนั่น
บ่สิบ
สิบ
นี่ยัง
สองใบ
สองใบ
โอ้สิบสองโอ้จังหวะวันสี่เรียกสิบสองก่อน
สิบสองใบ
สองใบ
สิบสองก็ซื้อจ้ะ
โอ้อะไร
ค่ะ
หกหก
โอ้บ่ได้ที่ได้ยินเรียกบ่ได้ที่ป้าแป๊บแล้วที่หวยกัน
ค่ะ อืมค่ะขอบคุณค่ะเฮงๆเด้อโชคหมาน
เลขสิบสองก็ซื้อไว้แล้ว
เลขสองเจ็ด
กัน อันนี้วันวันเกิดเพิ่นวันที่สิบสอง อันอันที่ปูเพิ่นเว้าหนูก็ตีแล้วล่ะเลขอ่ะ
เอาตีล่องมือเจวัน
อันเพิ่นว่า เลขกันเพิ่นว่าเพิ่นสิไปถามร้านเราแม่นบ่ว่า เราอีหยังคือเมาแท้
อืม
เอาเหล้าอีหยังมาขายให้พ่อคือเมาแท้ พ่ออั่นบอกให้เอากุญแจเสียบไว้รถคันเก่า รถปิกอัพคันเก่านี่หกหนึ่งหก
อืม
เราเลยว่าเดี๋ยวพ่อพ่อสิไปถาม เราเลยขับรถไปถามร้านเราเขาเลยว่าเขาจำเราบ่ได้ ผู้เฒ่าไปข้างหน้าไปอะไรนี่เพิ่นว่า ผู้เฒ่าไปข้างหน้าบัดนี้พ่อเลยบ่ไปพ่อเลยกลับคืนว่าซั่น กลับคืน มันก็เลยตีเป็นหก แล้วเลขรถเล่าระหว่างพอขี่ไปทางเมาหัวสักหัวขวามแม่นบ่จ้า
อืมครับ
เลขรถก็คือหกหนึ่งหก เลขรถคันเก่าหกหนึ่งหกหัวสักหัวขวามนี่ก็คือ หัวก็สักลงอยู่แล้วความก็ความอยู่แล้ว
อืม
ลางคนก็ตีเป็นเก้าหนึ่งเก้าเพราะว่าเพิ่นบ่ว่าหงายขึ้นบ่
ครับ
เพิ่นว่าหัวสักหัวขวามก็คือสักลงอยู่แล้ว
ครับ
อันที่วันตีนี่ก็คือเป็นหกหนึ่งหกคือเก่า เพราะว่าหัวสักหัวขวาม
อืม หัวมันสักลงเป็นเก้าบ่ได้แม่นเออนี่คืออะไรบ้านี่
ก็หัวสักหัวขวาม แม่นบ่ อ้ายสิว่า
เออ
เออหัวสักหัวขวามแล้วก็เอ้าหัวสักคือเป็นคือสิตีเป็นเก้าเก้าหนึ่งเก้าเพราะว่าเพิ่นว่าหัวสักหัวขวาม
ครับ หัวตัวเลขเนาะหมายความว่าเฮามาตีเป็นหัวตัวเลข
แม่น จำจำงวดนั้นเลยบ่ที่ว่าผู้เฒ่าเมาหัวสักหัวสักก็คือหกเก้า
ครับ ครับผม
ก็ ว่าก็เลยตีว่าเออหัวสักหัวขวามนี่ก็คือเลขมันก็ยิงหนีมองตรงๆมันบ่ต้องเลยกลับได้หยัง
อืม อืม
ก็คือ หกหนึ่งหกคือเก่าแล้วปู่ว่าเลขรถคันเก่าพอสิบ่มีผู้ใดสนใจ เพราะว่ามันเก่าพอสิขี่คันเก่าไปซื้อไปถามไปถามร้านเราเขาเบิ่งว่าอั่น
อืม อืม
เขาเรายังมาขายให้พอคือเมา เรียกว่าเลขรถคันเก่าสิบ่มีคนสนใจ พอฮอดวันที่สิบหกนี่ล่ะคนค่อยสิอ๋อแม่นบ่
อืม อื
อืม
แล้ววันนี้ให้ไปตีปัญหาพอ
ม
คำที่เราเว้านี่ล่ะ บัดนี้อันอันแค้นน่ะ อันผู้เฒ่าเป่าแค้นบ่แค้นผู้ชายกับเก่าแม่นบ่ ผู้เฒ่าก็ตีเป็นเก้าอยู่แล้วนะจ๊ะ มันก็ตีเป็น เก้าเก้า กับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
แม่นอยู่อืมเอาไป
จ้าเพราะว่าแต่ว่าเลขที่มันมากก็คือเลขสิบหก มากเลขตัวเก่า
อืม
ซื้อเน้นจะสิซื้อหนึ่งหก
อืม
กับหกหก
อืม
หนึ่งหกกับหกหก
แมนพ่อผู้เฒ่า
ค่ะ
แล้ววันนี้ ผู้ว่าผู้หญิงกับผู้ชาย หมอแค้นบ่เต้นอ้อมกัน เต้นเกี่ยวกัน เต้นเกี่ยวกันนี่ล่ะเกี่ยวกันนี่คือเป็นตัวใดนอกจากแปด แล้วผู้เฒ่าเต้นเกี่ยวกันมันก็ได้ถึงเก้าแปด
อืม
ก็มีแค่ที่เราจะซื้อก็คือเก้าแปดแล้วก็หนึ่งหก
อืม
ฮัลโหลครับไอ
แล้วก็หนึ่งเก้า
อันนี้ป้าบรรจงมาครับ
มีเหตุผล
แล้วก็หกหกแค่นั้นล่ะ
อืม
เลขที่ที่เขียนเกี่ยวกันคือเลขแปดแม่นแม่นแม่น
เออได้โทษสองเหรียญไว้ดีนะครับเป็นบอ
แมนร่างอะเลข
อืม
เลข
เก้าแปดดังหลายอาจจะบ่ออกก็ได้หรืออาจจะเป็นแปดแปดก็ได้ก็บ่แน่
คนจักบาทครับ
อืม
นั่นล่ะวันก็เลยเอ้าเพราะว่า
เหรียญเดียวด้วยครับ
อืม
ผู้หญิงกับผู้ชายเต้นเกี่ยวกัน
ทำบุญน้ำพันหนึ่งนะครับเนาะจะได้ลงไว้ครับโอเคครับสวัสดีครับ
นี่ล่ะมันก็เลยตีปัญหาตัวเกี่ยวกันนี่ล่ะเกี่ยวกันก็มีหยัง
อืม
นอกจากแปดแม่นบ่
สวัสดีครับผมสวัสดี
แม่นแม่น
แล้วเลขเลขอันรถคันเก่าพอสิบ่มีคนสนใจ นี่ล่ะพอมันเก่าคนเลยบ่สนใจ เลขตัวเก่าคนสิบ่สนใจ
อืม
แล้วคนสิบ่หยิบเอาเลขตัวเก่าเลย
อื
อืม
แต่ว่าวันน่ะ
ม
เอาเพราะว่าวันจำคำเว้านี่
อืม
อืม
จ้ะ แต่เมื่อคืนนี่ก็ คือจังเห็นสิบหกกับสิบเก้านี่ล่ะ
เออ
อืม
ในความฝัน
โอ้ในความฝัน
แม่นจ้ะ ก็เลยเอาตัวนี้ล่ะเพราะว่านอนฟังคลิปนี่ คำบอกแล้วก็เป็นหยังคือว่า วัคซีน ไอ้ที่ว่าสิมารักษา โควิดสิบเก้านี่ สิหายแล้วล่ะ วันที่สิบหก เราเว้าย้ำวันที่สิบหกต้องไปฟังคลิปเพราะว่ากับฟังคลิปของ
อืม อืม
ของพี่เนาะ
ครับ
ว่าปูเราเป็นหยังคือต้องย้ำวันที่สิบหก
อืม
อืม นั่นล่ะมันก็เลยเอ่อตีเป็นเลขตัวเก่า
ครับ
จ้ะกับทะเบียนรถกับคันเก่ากับหกหนึ่งหกอยู่แล้ว
อืม
อืม
เพราะว่าตอนนั้นมันออกบน
อืม
บัดนี้มันสิมาออกล่าง
ลงมา
อืม
เพราะว่าเลขเจ็ดหนึ่งตอนนั้นออกบน ออกล่างแล้ว แล้วก็มาออกบน หนึ่งเจ็ด จำได้ว่าจ้ะมันสิออกหนึ่งเจ็ดล่างแล้วบ่แล้วมาออก
ครับ
เด็กบน
สองหนึ่งเจ็ดบนนี่ยัง
ครับแม่นแม่นแม่น
จ้ะ มันก็เลยตีเป็นนี่ละ ก็คือมักสิบหก หกกับเก้าก็เป็นตัวเดียวกันน่าก็แค่กลับหัวซื่อๆก็บ่ได้หลายตัว
ครับ ถือว่ากระจ่างช่วงวะมันเข้าไป
อ่า
ค่ะแต่ไปตีเป็นคือวันบ่บ่รู้แต่ว่า วันตีเป็นตัวนี้ แล้วเลขเลขสิบเก้านี่ คือบ่ค่อยมักปานใดดอก แต่ว่าก็ซื้อไว้ซื่อๆนะจ๊ะซื้อไว้พอพอฟังอะนะ
อืมแต่แต่ว่าหนักสิบหก
หนักนะหนักสิบหก เลขอีกตัวหนึ่งก็สิซื้อก็คือบูว่า สิบแปดบ่ได้ ให้เอาสิบเก้าขึ้นแม่นบ่
อืม
สิบเก้าขึ้นสิเป็นหยังล่ะคันบ่แม่นสองศูนย์มันก็ตรงกันกับเลขรถป้ายแดงปู
สิบเก้าขึ้น ขึ้นนี่ก็คือสิบเก้า
แม่น
ส่วนเจวันเองเป็นนับแต้มขึ้นเนาะอันนี้
แม่นจ้ะ
มาวิเคราะห์ในรูปแบบนี้อีก
แม่นค่ะ
แม่นอยู่นาย
ปู่ว่า
อืม
สิบสิบแปดบ่ได้ให้เอาสิบเก้าขึ้นเด้อ
ครับ
สิบเก้าขึ้นมันก็เลยตีอ่ะสิบเก้าขึ้นสิขึ้นเป็นหยังหันมาขึ้นเป็นยี่สิบ
อืม
ยี่สิบก็เลยมาตรงกันกับเลขรถแดงสองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เด็กรถปู
แต่ว่างวดนี้ปู่ว่าบ่มีเจ็ด
เนาะ
แต่ปู่บ่ได้ว่าว่าบ่มีหก
อืม
เพราะว่าเราว่ากินน้ำมะพร้าว ก็บ่หก เว้าแค่นี้กินน้ำมะพร้าวก็บ่มีบ่มีหก
อืม ครับ
ก็บ่หกได้ล่ะบ่เปื้อนเสื้อพอ
ครับ
เราบอกว่าหันเราเราย้ำว่าไหนก็คือมีตัวนั้น
อืม
แต่ว่างวดนี้เราย้ำผู้เฒ่า ก็ต้องมีผู้เฒ่า
ครับ
ถ้าผู้เฒ่าอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหน้ามันตีเป็นผู้เฒ่าอยู่ข้างหลัง เพราะว่า เราไปซื้อเหล้าเพิ่นบอกให้ผู้เฒ่าไปข้างหน้าแม่นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้นาย
แล้วเราบ่ไปแต่เรากลับขึ้นเรากลับขึ้นมา ว่าเลยว่า กลับขึ้นมานี่คือผู้เฒ่ามาอยู่ข้างหลัง
อืม
ผู้เฒ่าไปอยู่ข้างหน้า นี่ล่ะเพราะว่า เอฟ ซี มันก็อยากรู้ว่าผู้ถามปู่เบิ่งแหน่ว่าผู้เฒ่าอยู่ข้างหลังหรือข้างหน้า นี่ล่ะจ้ะก็จะตีเป็นผู้เฒ่าอยู่ข้างหลัง
อืม
จ้ะหาซื้อเลขติดจ้ะติดเก้าหลัง
ครับ ให้ว่า น้องวันนี่เจวันนี่ ละเอียดทุกขั้นตอนเนาะ ฟังแล้วเข้าใจนะว่าในลักษณะการตีความนี่ตีจังไดตีได้ละเอียดมากให้ว่าประทับใจมากสำหรับคลิปนี้
<laughs> อ่าก็ก็ลองเบิ่งอันก็บอกเป็นแนวทางซื่อๆหากผู้ใดบ่มักก็ กดผ่าน
อืม คันบ่มักก็ผ่านไปตัวเนาะอืม
จ้า ก็ถ่ายเพิ่นมาย้ำก็คือรอบวันนั้นเพิ่นก็มาย้ำวันที่สามสิบเอ็ดเนาะ
อืม
ไอ้หกเก้าน่ะบ่ได้เอาหลายบัดนี้พอวันที่สามสิบเอ็ดหลุดปากออกมาหกเก้าบัดนี้ปู่ก็มาเปลี่ยนเสียงโกนแม่อันแฟนแม่สมพรใหม่ก็เลยได้ไปเพิ่มนั่นล่ะจ้ะเลยได้หลาย
อืม
อืมค่ะ
จ้ะ งวดนี้ก็ลองเบิ่งว่าปู่สิมาย้ำให้บ่เพราะว่าเราให้อั่นงวดตรงหันเราบอกว่าเฮ็ดพานพุ่มพุ่มใหญ่ๆมาให้พ่อแล้วพ่อสิให้
อืม
สิได้หลายบ่ล่ะปู่เนาะ อันเฮ็ดให้พ่อพ่อก็สิให้ มันได้เฮ็ดมาเฮ็ดผู้เดียวพร้อม เฮ็ดเมื่อวานนี่ จนแล้วตอนแรกว่าสิถวายวันที่เก้า ปู่ว่าให้เปลี่ยนมื้อใหม่เพราะว่ามื้อวานนี่เป็นวันครูวันพฤหัสแล้วก็เป็นวันที่ห้า บัดนี้ก็มาตรงกันกับเอาทะเบียนรถมา จ้ะ มันก็เฮ็ดแล้วพอดีก่อนหกโมงก่อนหกโมงแลงก็ขึ้นถวายปู่
อืม
นั่นล่ะ ปู่ก็บอกบอกตอนเช้าว่าให้ไปซื้อเลข ให้ไปซื้อเลขสิบเก้าเด้อ เน้นล่างให้บุญนะปู่เน้นล่างว่าซั่น แต่ว่าวันนั้นคือบ่มักแท้สิบเก้า มันเลยมักเลข สิบหกหลายกว่ามันเลยสิไปเน้นสิบหกล่าง
อืม ก็ถือว่ามักตัวใดก็จัดตัวนั้นแล้วล่ะเนาะ
ค่ะ
อืม
แต่สิบเก้าก็สิซื้ออยู่แต่ก็สิบ่หนักตามสิบหก
แต่ ครับ แต่ว่าสรุปที่เว้ามาทั้งเบิดนี่ให้ว่ากระจ่าง
จ้ะ
เนาะสาเหตุที่เป็นหยังสิซื้อเลขแต่ละตัวนี่มีความเป็นมาจังใดนี่ถือว่ากระจ่างชัดเจน
ค่ะถ้าต้องเบิ่งหลายๆคลิปพร้อมปู่เว้า
เมื่อนี้ก็ได้
อันใดที่เพิ่นเว้าคำเดียวกันเว้าซ้ำๆสิมักเป็น แล้วก็ปัญหาที่เราเว้าแล้วตัวเลขที่เราเว้าสิบ่มักออก
อืม
ส่วนมากสิมักออกปัญหา
ออกปัญหา
แม่น สิมักออกปัญหาคืองวดต้องหันมัดข้อรถไว้แม่นบ่จ้ะมัดไว้แล้ว มัดอยู่แล้วก็คือเลขข้อรถก็สองห้าหกหนึ่ง
อืม
ข้อรถอันอันข้ออันตั๊กแตนหนูก็ไปเบิ่งขาตั๊กแตนว่าขาตั๊กแตนมีขาก็มีหกขา
อืมอืม
<laughs> นั่นล่ะตั๊กแตนตัวหนึงมีหกขานะ
อืมอืม
ก็ตีเป็นสี่นะ มากไปเบิ่งให้หันน่ะ ว่านี่ก็นั่งคิดอยู่หมดมื้อคำเว้าก็นั่งฟังแล้วก็นั่งตีพร้อมเฮ็ดพานไปพร้อมตีไปพร้อม ก็เลยว่าเอ้า มันสิเป็นตัวใดไปได้นอกจาก หนึ่งหก
อืม
เพราะว่ารถคันเก่า เลขกับตัวเก่าบ่มีคนสนใจ บัดนี้ทะเบียนใหม่มาคนสิไปซื้อทะเบียนรถใหม่
อืม
คันเก่าสิบ่มีผู้ใดสนใจเลย
ยายหนองบัว
อืม
แล้วเลขตัวนั้นล่ะมันสิออก
เขาฝากถามเห็นว่าเหรียญปูบูชาเท่าไหร่
ในให้ว่าเป็นความรู้สึก
เพิ่นฝากถาม
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ของเจวันใน
เออเพิ่นจะได้บอก
ตั้งแต่ตอนวัดมานี่วันต่อตั้งแต่ปู่บอกตัวเลขมานี่ให้ว่ารู้สึกว่าเลขที่ออก
ตอนแรกเพิ่นถามว่า ปู่เปิดบ่ว่าซั่นเพิ่นอยากอยากมาไหว้อะนะเพิ่นว่าอยากไปบูชาว่าซั่นเปิดอยู่แม่นบ่
หนึ่งหกเนาะปู่เว้ามาหลายๆ
ค่ะ
มื้อมานี่
บ่เปิดบ่บ่เปิดดิ
ค่ะแม่น
แต่แล้วก็เน้นย้ำนี่เลขขั้นเก่า
บอกว่าบ่เปิดติ
ครับบ่เปิด
รู้สึกว่าเราเน้นย้ำดู
เดี๋ยวสิได้ไปบอกเพิ่น
เป็นหยังก็คือว่ารถคันเก่าแม่น
เลข เลขขั้นเก่าเนี่ย
YouTube ก็ YouTube เขาเจ้าก็มาซื่อ
พ่อสิบ่ขี่รถคันใหม่พ่อบ่ขี่ดอกขี่ไปบ่ได้
บ่บ่ได้เปิด
เพราะว่าเพิ่นว่าอยากมาบูชาเหรียญว่าซั่น
แล้วคันของ
ครับครับครับ
ถามให้แหน่เด้อว่าซั่น
ไอ้อันมหา
สี่ร้อยก็
สี่ร้อยเก้าเก้าเนาะ
เฮงก็ขี่ไปบ่ได้
ครับสี่ร้อย
อืม
แล้วสิของคันเสี่ยเอกก็ไปบ่ได้มัน
ซ้ำห้าร้อยล่ะ
จ้า
หลายโพด
อืม
พ่อเสียวคันเก่าพอเอากุญแจเสียบไว้แล้ว
ครับ
เอากุญแจเสียบไว้พ่อสิขี่ไป เสียบไว้นี่คือมันอยู่แล้วบ่
อืมจังหวะเด้อ
แม่นบ่
ครับ
เสียบไว้อาจสิอยู่แล้วก็ได้เลขตัวนี้
อืม
ว่าแน่ ก็ ซื้อไว้เด้อจ้าเด้อหันหันเห็นก็เอาติดกระเป๋าไว้จักใบสองใบก็ได้เนาะ
ครับ
เพราะว่าไว้ก็จองไว้หลายแล้ว อัน
โซ่แน่สิวันโซ่แน่
เลขเลขหนึ่งหกนี่มันจองไว้ห้าสิบใบคือวันนั้นยังบอกมาส่ง
อืม
มันจองไว้นะห้าสิบใบต่างหาก อีกเจ้าหนึงก็จองไว้ยี่สิบใบ
อืม
รวมมันก็สิประมาณร้อยใบ
ตั้งแต่ถืออยู่นี่อยู่ในกระเป๋าอีกเป็นคือต้น
อันในกระเป๋านี่เป็นเลข <laughs> เรื่องหมด
อืม
เลขอันนี้ก็คืออัน เลขรถปูเลยจ้ะ อันนี้ซื้อไว้อัน
อืม
แม่เพิ่นสั่งก็ซื้อมาให้เพิ่นซื้อแต่โนบ่มักเพราะว่าปู่ว่าบ่มีเจ็ด
อืม
เจ็ดรุดหมดแล้ว
อืม
เพราะว่าเสือให้ปู่รู้ว่าเจ็ดรุดหมดแล้ว แต่เลยบ่บ่มัก
ครับ
แต่มักมักยัง
เนาะกระจ่างตัวบัดนี้
ตัวใด
ได้เฮาก็ได้
อันเพราะว่าไปไปพิมพ์ไปโพสต์ลงในเฟซเมื่อวานนี่ว่า ขอให้ลูกถือรางวัลที่หนึ่งสองใบเห็นบ่แต่ลืมลืมใส่ละรางวัลที่หนึ่งสองใบก็เลยเป็นรางวัลที่สิบสองอ่ะนะ
อืม อืม
เขาเลยว่าถามว่ารางวัลที่สิบสองนี่ได้จักบาท
อืม
<laughs> ก็เลยซื้อไว้สิบสอง
หันมาทาง
โอ
เพื่อออก
พี่นำเลยค่ะอ๋อ
้ มันอาจจะเป็นความบังเอิญก็ได้เนาะ
จ้าแม่นก็คือกับหกเก่าแล้วยังคือต้องลดปากออกมาแม่นบ่
อืม อืม
นั่นล่ะก็เลยซื้อสิบสองไว้รางวัลนี้มันก็บ่เล่นบ่เล่นหลายตัวดอก
ครับเอาแคนแคน
จ้าเต็มเลยบัดนี้ บอก
โอ้เพิ่นเพิ่นเว้ามาอีกแล้วตัวนี้
บอกเมื่อวานนี่ตอนมันเอาผ้านขึ้นถวาย
ตะกี้เพิ่นบอกว่าจ่ายเครื่องนี่เนาะ
แม่นจ้าให้ให้ใส่แค่หยังก็เครื่องอิหยังก็ขนาดเครื่องคา
เปลี่ยนเสมอด้วยตำรวจ
ปัว
อืม
เก้าสิบเก้าบาทเงินผู้เฒ่าให้ใส่เครื่องคา
ครับ
เครื่องคานี่คือเขาเขาสิจ่ายครึ่งบ่หรือจังใด
อืม
มันก็เลยว่าบัดนี้เมื่อวานนี่ปู่เลยว่าเก้าสิบเก้าบาทจ่ายเต็มแล้วบัดนี้ให้กินเต็ม
อื
ให้กินเต็ม
ม
จ่ายเต็มล่ะอืม
เลยบัดนี้ ค่ะ
จ่ายเต็มเนาะบัดนี้เนาะ
กินเต็มค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจวันมากๆครับสำหรับคลิปนี้ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อเจวัน
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ก็ได้ที่ให้แนวทาง เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ